Passion Award เวทีของคนมี Passion งานประกาศรางวัลสุดยอดสาขาประจำปี สองพันยี่สิบสี่ รางวัลแห่งเกียรติยศที่มอบให้กับสาขาบาร์บีคิวพลาซ่าที่ทำงานด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท มีความเป็นเลิศ และสามารถรักษามาตรฐานได้ดีตลอดปี เงื่อนไขการได้รับรางวัล หนึ่ง สาขาที่ได้รับรางวัลจะต้องมีผลงานการบริหารสาขาในหมวดรางวัลนั้นๆ ตั้งแต่เกรด A ขึ้นไป สอง ในกรณีเป็นสาขาที่เปิดใหม่ หรือปิดเพื่อปรับปรุง จะต้องมีผลงานรวมกันไม่น้อยกว่า แปด เดือน สาม แต่ละสาขาจะได้รับรางวัลไม่เกิน หนึ่ง รางวัลต่อสาขา และในค่ำคืนนี้เรามี ยี่สิบหก รางวัลแห่งเกียรติยศจาก เก้า หมวดการบริหารสาขา ที่จะมอบให้กับสาขาที่เป็นที่สุดของที่สุด รวมมูลค่าเงินรางวัลทั้งหมดมากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท รางวัล The Precision Award มาตรฐานดีดี คิว ซี สาม ผ่าน รางวัลสำหรับสาขาที่รักษาคุณภาพมาตรฐานสุดปัง ได้รับคะแนน Gold Standard สูงที่สุดจำนวน หนึ่ง รางวัล มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รางวัล The Loyalty Builder Award ลูกค้ารักทุก gen love รางวัลสำหรับสาขาที่ได้รับ complain น้อยที่สุดเมื่อเทียบอัตราส่วน หนึ่ง complain ต่อ หนึ่งพัน ticket มี สาม ประเภทรางวัล ได้แก่ Store เกรด A เกรด B และเกรด C รวมมูลค่า สามหมื่น บาท รางวัล The People Optimizer Award บริหารคนผลลัพธ์ปัง รางวัลสำหรับสาขาที่มีการบริหาร ซี โอ แอล ได้ดีที่สุด มี สาม ประเภทรางวัล ได้แก่ Store เกรด A เกรด B และเกรด C รวมมูลค่า สามหมื่น บาท รางวัล The Revenue Champion Award Upsell เลิศระเบิดยอดขาย รางวัลสำหรับสาขาที่ทำยอดขายได้ทะลุเป้าสูงที่สุด มี สาม ประเภทรางวัล ได้แก่ Store เกรด A เกรด B และเกรด C รวมมูลค่า สามหมื่น บาท รางวัล The Value Creator Award ต้นทุนคุมได้ ถูกใจสาย save รางวัลสำหรับสาขาที่ควบคุมต้นทุนสินค้าได้ดีที่สุด โดยวัดจากสัดส่วน Deep Stock Count มี สอง ประเภทรางวัล ได้แก่ ประเภทที่ หนึ่ง Store Model Dine In และประเภทที่ สอง Store Model Dine In Delivery Fast Casual และ Fast Casual Pickup รวมมูลค่า สองหมื่น บาท รางวัล The Engagement Catalyst Award งานได้ผล คนได้ใจ รางวัลสำหรับสาขาที่พนักงานพร้อมลุย สู้งานไปกับสาขา และมีอัตราการลาออกของพนักงานต่ำที่สุด มี สาม ประเภทรางวัล ได้แก่ Store เกรด A เกรด B และเกรด C รวมมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาท รางวัล Active Outlet Award รางวัลสำหรับสาขาที่ได้รับคะแนน Active พร้อม Point สูงที่สุด โดยไม่นับรวมคะแนนพร้อมชม จำนวน หนึ่ง รางวัล มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท รางวัล The Stellar Performer Award ขายเก่ง มาตรฐานเลิศ ลูกค้ารัก พนักงาน Enjoy รางวัลใหญ่สำหรับสาขาที่มีผลงานตาม เค พี ไอ รวมสูงที่สุด โดยแบ่งประเภทรางวัล สาม ประเภท ได้แก่ Store Grade A จำนวน สาม รางวัล Store Grade B จำนวน สาม รางวัล และ Store Grade C จำนวน สาม รางวัล รวมทั้งหมด เก้า รางวัล มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท รางวัลทีมโค้ช of the Year ทีมโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปี รางวัลที่จะมอบให้กับทีมโค้ชที่ได้คะแนน เค พี ไอ รวมสูงที่สุดจำนวน หนึ่ง รางวัล มูลค่า ห้าพัน บาท และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง สาขาไหนจะเป็นผู้คว้ารางวัลแห่งเกียรติยศไปครอบครอง มาร่วมรุ้นไปพร้อมๆกัน